ตัวแรกคือน้องลักกี้ค่ะ เจอตอนจะกลับบ้าน แล้วรถจอดติดไฟแดงแล้วเขาก็อยู่ตรงเกาะกลางถนน ก็เลยเก็บกลับมาบ้าน ถ้าเกิดไม่เอากลับมาเขาอาจจะโดนรถชน ไม่ไม่ชอบซื้อสัตว์มาเลี้ยง อยากจะช่วยแบบน้องที่เขาไม่มีโอกาส เพราะว่าพวกนี้เขาก็น่ารักแล้วเขาก็ฉลาดเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเขาดูแลเขาดีๆ น่าจะสี่สิบกว่าตัวเกือบห้าสิบค่ะ
ก็ตอนนั้นแม่ไปอะค่ะ แล้วก็ไปไปเยี่ยมหนูอะไรอย่างนี้
ไปเยี่ยมน้อง
ตอนนั้นเรียนใกล้จะจบม หก แล้วอะค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเจอแมวแถวบ้านเพื่อนหนูค่ะ
แมว
แม่ก็เลยรู้สึกชอบถูกชะตา แบบน้อง
เขาเดินตาม
น้องมิจิกับมิวมิวอะอยู่ดีก็เดิน
ตัวนี้ค่ะตัวนี้น้องมิวมิวเขาเดินมาหา
น่ะค่ะ
เขาจะเดินมาหา
ทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอหน้าเลยมาเล่นด้วยว่าเออ
ก็เลย ฝากเพื่อนของน้องเฟอร์เขาดูแลให้ก่อน แล้วก็ทำเรื่องเพื่อจะส่งกลับมาที่ที่เรา ไปหาคุณหมอก่อนค่ะ ให้เขาตรวจโรคตรวจเลือด แล้วก็ถ่ายพยาธิกำจัดเห็บหมัด สักอาทิตย์หนึ่งค่อยวัคซีน แล้วถ้าตัวไหนที่แบบว่าโต โตพอทำหมันค่อยก็ทำหมันให้เขาค่ะ ถ้าอย่างเขามีมาด้วยกันสองตัวพี่น้องสามตัวหรือว่ามากันแม่ลูกก็จะทำเป็นล็อกให้เขาอยู่ด้วยกัน แต่ว่ามีน้องนี่เขาจะเป็นเอดแมวอะค่ะ เขาจะทานอาหารกับทานน้ำปนกับคนอื่นไม่ได้ ก็ต้องแยกเขา มีห้องให้เขาอยู่ คือแยกอยู่ไม่ไม่ปนกัน ที่บ้านจะมีเป็นเอดแมวอยู่สองตัว แล้วก็มีที่เราฝากเลี้ยงด้วยก็มี
หนูเคยเก็บมาจากแถวมหาลัยค่ะ ตอนนั้นเรียนธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์แล้วเหมือนมีแมวแบบเหมือนแบบตาเขาเหมือนจะถลนออกมาข้างหนึ่งอะค่ะ ก็เลยแบบอุ้มใส่ตะกร้าไปหาหมอ เช็คคือเหมือนเป็นเอดส์แมวด้วย เหมือนรักษาได้ประมาณไม่กี่อาทิตย์เขาก็บอกอาการแย่ลงค่ะ แล้วน้องก็เลย ไป สำหรับหนูหนูมองว่าถ้าเกิดจะให้อาหารเขาแล้วเล่นกับเขาหรือว่าให้ความรักเขาแล้วเขาก็อาจจะมองว่าเราเป็นเจ้าของแล้วอะเราควรจะดูแลรับผิดชอบเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบอยู่ตัวคนเดียว แต่เห็นหลายๆคนเหมือนแบบแค่อยากจะเล่นอย่างเดียว เวลาพอป่วยผลักภาระคนอื่นเอาไปลงแบบในโซเชียลขอระดมทุนหรือไม่ก็บางทีก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็วางไว้เสร็จแล้วบอกว่ามีน้องแมวป่วยอยู่ แต่ว่าตัวเองก็ไม่ยอมพาไป คือหนูก็มองว่าแบบเออบางทีแมวถ้าเกิดมันมันป่วยมากใกล้จะตายอยู่แล้วอย่างน้อยคือพาเขาไปก่อนก็ได้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบต้องการให้คนช่วยจริงๆ แล้วเราค่อยมาถามหาทีหลังก็ได้ ก็มีคลินิกที่เขายอมที่จะให้ทำอย่างนั้น คือบางทีสมมติว่าเราปล่อยเขาไว้แล้วอะแล้วน้องป่วยมากๆอย่างเงี้ยแล้วรอให้คนมาช่วยมันอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้ เขาอาจจะไปแล้ว เพราะเห็นอย่างนี้เยอะมากหลายเคสแล้ว